ค่ะก็สวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้พามาชมบรรยากาศสดๆนะคะของ พิธีที่จะสวดมนต์เย็น ต่อชะตา บวงสรวงพระใหญ่ที่วัดด่านดูนะคะ อันนี้ค่ะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ก็คือมีการเอา สายสิญจน์นะคะ กำลังไลฟ์สดค่ะ แป๊บนะคะนี่ค่ะค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอาจารย์ นี่นะคะก็เป็นโต๊ะที่เราจะใช้ในการ บวงสรวงบูชานะคะ ก็มี เดี๋ยวข้างบนก็จะเป็นพระพุทธรูป องค์พระศิวลีพระเจ้าตากสินหลวงปู่นะคะเนี่ย นั่นค่ะ พระที่เราจะสร้างนะคะเราก็เอาภาพมาติดไว้เลยค่ะองค์พระต้นแบบ เนี่ยค่ะ มีลูกตุ้มนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆไปค่ะค่อยๆไป <laughs> อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เตรียมไว้ให้พระก็น่าจะราวๆสัก20รูปได้ค่ะที่จะมาร่วมในพิธีเย็นนี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะมานะคะก็มาได้เลยค่ะที่วัดด่านดูนะคะอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เวลาราวๆประมาณ 17 นาฬิกานะคะ ก็ข้างบนก็จะมี เขาเรียกอะไรนะคะเนี่ยพยัญของหลวงปู่นะคะ ก็คือ เจิมด้วยพระอาจารย์ รำพันธ์นะคะหลวง ศิษย์ของหลวงปู่สาวกโลกอุดรที่ทันหลวงปู่ด้วยนะคะ ท่านมาเป็นเกียรติในงานด้วยค่ะ พระอาจารย์ลำพันธ์พระอาจารย์เทียนวิทย์เนาะ มีพระอาจารย์ประสิทธิ์ด้วยนะคะเมื่อกี้เพิ่งมาจากร้านกาแฟ ค่ะอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน หลุม ที่เตรียม นี่ค่ะมีผู้ใหญ่บ้านนะคะมาคอยให้กำลังใจตลอดนะคะผู้ใหญ่บ้านของเรานะผู้ใหญ่บ้านดันดูค่ะ ผู้ใหญ่ทักทายประชาชี <laughs> มาคุมงานเองเลยนะคะ <laughs> โอเค นี่ค่ะ นี่ก็คือศิลาฤกษ์ของเรานะคะจะอยู่ในแท่นวางศิลาฤกษ์ตรงนี้ค่ะ วันนั้นช่างก็ได้ฉาบปูนสวยงามเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะทำพิธีในวันพรุ่งนี้ค่ะ องค์พระเจ้าตากสินนะคะมาเป็น สักขีพยานในการทำสร้างพระใหญ่ครั้งนี้ค่ะเป็นประธานหลักของเราจริงๆนะคะ พระเจ้าตากสินนะคะ นี่ค่ะ เห็นภาพบรรยากาศรอบๆก็ ปิติใจอย่างยิ่งนะคะ ช่างก็เร่งงานนะคะพรุ่งนี้พร้อมจะ เทปูนแล้วค่ะ ใครจะนำอะไรมาฝังใต้องค์พระนะคะ เตรียมมาได้เลยค่ะ เป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ที่จะทำองค์พระใหญ่ขนาดนี้ ค่ะ เสาก็มีครบทุกหลุมแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ